ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเชลซีตามติดเคสซี่ เชลซีตกเป็นข่าวกับฟร็องค์ เคสซี่มิดฟิลด์ทีม เอซีมิลาน สปอร์ตวิทเนสรายงานว่าเดอะบลูพร้อมยื่นข้อเสนอทาบทามกองกลางวัย ยี่สิบสี่ ปีในซัมเมอร์หน้า เคสซี่กลายเป็นกำลังสำคัญให้กับมิลานตั้งแต่ย้ายมาจากอาตาลันตาเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด โดยหลังการอำลาทีมของตัวหลักอย่างฮาคานชันฮานุกลูและจารุจิดอนนารุมาปีศาจแดงดำอยากจะรั้งนักเตะเอาไว้ต่อไป ผลงานของเขาไม่ใช่เรื่องที่ไม่ถูกสังเกตเห็นรอบยุโรป โดยเฉพาะเมื่อสัญญากำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปีหน้ารายงานระบุ นั่นทำให้มีข่าวลือว่าหลายๆสโมสรกำลังตามดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และพร้อมยื่นข้อเสนอให้มิดฟิลด์รายนี้ด้วยค่าเหนื่อยที่มากขึ้น เพื่อการย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวในฤดูร้อนหน้า หากเชลซีจะเซ็นสัญญากับเคสซี่เราต้องแย่งชิงกับปารีสแซงต์แชร์กแมงซึ่งมีข่าวว่าได้ยื่นข้อเสนอก้อนโตให้กับนักเตะแล้ว เทอร์รี่ชื่นชมการคว้าตัวลูกากู จอห์น เทอร์รี่อดีตกัปตันทีมเชลซีเชื่อมั่นว่าโรเมลู ลูกากู คือกุญแจสำคัญที่ขาดหายไปในขุมกำลังสิงห์บลูเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ในการให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตอดีตผู้ช่วยโค้ชของแอสตันวิลล่ามองว่าเดอะบลูมีโอกาสท้าทายแย่งแชมป์ลีกกับแมนซิตี้ในซีซั่นนี้ ผมคิดว่าพวกเขาดูดีเลย เขาคือนักเตะคนสำคัญที่หายไป เทอร์รี่กล่าว ผมรู้ว่าเชลซีคว้าแชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อซีซั่นที่แล้ว แต่พวกเขาจะชวดพรีเมียร์ลีกเพราะเหตุผลดังกล่าว ผมคิดว่าการคว้าตัวโรเมลูจะช่วยในจุดนี้ได้ เขาได้แสดงให้เห็นไปแล้ว ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมซัดประตูในแมตช์เดบิวต์กับอาร์เซนอลและมุ่งมั่นที่จะยิงให้ได้เพิ่มเติม หลังกลับมาแข่งขันจากโปรแกรมเบรกทีมชาติ เขามีบางอย่างที่ต้องพิสูจน์กับเชลซีด้วยเช่นกัน เทอร์รี่เสริม ผมรู้จักเขาและเขาก็มุ่งมั่นที่จะทำผลงานที่ดีเอามากๆ เชลซีตอนนี้ดูดีเลยนะ ผมคิดว่าพวกเขาจะผลักดันแมนซิตี้ได้ เซาเกตหนุนหลังฮัดสัน-โอดอย แกเร็ธ เซาท์เกตนายใหญ่ทีมชาติอังกฤษยืนยันว่าคัลลัม ฮัดสัน-โอดอยยังอยู่ในแผนการทำทีมของเขา ในการให้สัมภาษณ์กับ Evening Standard เซาเกตเชื่อมั่นว่าแข้งวัย ยี่สิบ ปี จะสามารถพัฒนาได้มากกว่านี้กับทีมชาติรุ่น ยู ยี่สิบเอ็ด ผมคิดว่าฮัดสัน-โอดอยอยู่ในทีมที่เชลซีตอนที่เขารู้สึกว่าต้องผลักดันเพื่อตำแหน่งในขุมกำลังของเรา ผลงานกับสโมสรมักจะเป็นตัวกำหนดโอกาสอยู่เสมอ และเขาก็เจอกับการบาดเจ็บที่เลวร้าย ปีกรายนี้มุ่งมั่นฝึกซ้อมกับทีมที่คอปแฮม โดยไม่ได้ไปเก็บตัวกับทีมชาติ ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเรียกความฟิตระหว่างโปรแกรมเบรก มันเป็นเรื่องยากสำหรับดาวรุ่งอยู่เสมอ เวลาที่คุณอยู่กับผู้เล่นซีเนียร์ จากนั้นไม่ได้อยู่กับผู้เล่นซีเนียร์และต้องไต่กลับขึ้นมา เซาเกตเสิร์ฟ นั่นคือความท้าทายสำหรับเขา ซาอุล ยีเกตมิดฟิลด์ตัวใหม่ของสิงห์บลูเชลซีคาดหวังว่าตนเองจะปรับปรุงฝีเท้าให้เก่งขึ้นกว่าเก่าหลังตัดสินใจย้ายออกจากคอมฟอร์ตโซนอย่างแอตเลติโกมาดริดมาหาความท้าทายใหม่ในพรีเมียร์ลีก ซาอุลย้ายมาทีมสิงห์ในวันปิดตลาดซื้อขายด้วยความคาดหวังจะให้มาแข่งขันแย่งชิงตำแหน่งตัวจริงกับเอ็นโกโล กองเต้ จอร์จินโยและมาเตโอ โควาซิชสามมิดฟิลด์ที่กำลังเล่นอยู่ในมาตรฐานที่สูงมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเล่นแต่ถ้าผมทุ่มเทและสู้ผมจะทำได้ซาอุลกล่าวกับอีไบลานอส เซเลบริตี้ดังชาวสเปนิชผ่านทางทวิช เชลซีให้สัญญากับผมว่าจะซ้อมผมในตำแหน่งที่ผมถนัดแต่จะได้เล่นตรงไหนนั้นไว้มารอดูกันการได้กลับไปเล่นในตำแหน่งที่ผมไม่ได้เล่นในตอนนี้นั่นคือเหตุผลสำคัญสำหรับการตัดสินใจของผม การย้ายในครั้งนี้ของผมเป็นการก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนซึ่งผมเชื่อว่าจะได้เห็นซาอุลคนใหม่ในที่ใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม โทมัส ทูเคิลเฮดโค้ชเชลซีต้องติดตามรายงานจากสตาฟแพทย์อย่างใกล้ชิดเกี่ยวกับอาการเจ็บปีกตัวจี๊ดคริสเตียน พูลิซิชเมื่อเดี้ยงไประหว่างรับใช้ชาติสหรัฐเตะฟีฟ่าเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟเกมพบฮอนดูรัสเมื่อวันพุธที่ผ่านมา แม้มะกันจะแซงชนะเจ้าถิ่นได้ สี่ต่อหนึ่ง แต่ก็ต้องสังเวยกัปตันพูลิซิชตั้งแต่นาทีที่ หกสิบสี่ แถมเวลานี้ยังไม่แน่ชัดว่าความเสียหายที่ข้อเท้าของเขาระดับใดจนกว่าเข้ารับการสแกนอย่างละเอียดณศูนย์ฝึกคอมแฮม อาการของพูลิซิชเบื้องต้นคือเจ็บข้อเท้าแต่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ารุนแรงแค่ไหน คงจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อกลับไปรายงานตัวอย่างต้นสังกัดเชลซีเกรกเบอร์ฮาเทอร์เฮดโค้ชสหรัฐกล่าวหลังเกม นั่นทำให้โอกาสที่สิงห์บลูต้องอดใช้งานดาวเตะวัย ยี่สิบสาม ปีในเกมเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์รับมือแอสตันวิลล่าเสาร์นี้ค่อนข้างแน่นอนแล้วอาจรวมถึงเกมแชมเปี้ยนลีกอังคารหน้าพบเซนิตเซนต์ปีเตอร์สเบิร์กด้วย สำหรับเกมรอบคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง พีเรียดหน้าของสหรัฐคือ เจ็ด ตุลาคมพบจาเมกา โอกาสที่เชลซีจะปล่อยตัวอาจจะยากแล้ว แอชลีย์ โคลอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษกล่าวถึงเพื่อนเก่าอย่างซลาตัน อิบราฮิโมวิชดาวยิงของเอซีมิลานว่าเป็นคนสองบุคลิกและกองหน้าชาวสวีดิชจะเปลี่ยนไปเมื่ออยู่ต่อหน้าสื่อจากการเปิดเผยกับมินเดอร์ฟุตบอลเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โคเคยเล่นร่วมกับอิบราฮิโมวิชที่ แอล เอ Galaxy ระหว่างปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งอดีตแบ็กซ้ายวัย สี่สิบ ปีกล่าวถึงกองหน้าชาวสวีดิชว่าเป็นคนจริงใจกับเพื่อนร่วมทีมแต่จะเปลี่ยนแปลงบุคลิกไปอีกแบบเมื่ออยู่ต่อหน้าสื่อมวลชน เขามีสองบุคลิกกับพวกเราในห้องแต่งตัวเขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยมเงียบและถ่อมตัวมากแต่กับสื่อเขาเป็นพระเจ้าโคเกริ่นนำถึงกองหน้าชาวสวีดิช เขามีช่วงเวลาที่เขาจะเข้ามาในห้องแต่งตัวและบอกให้คนอื่นรู้เกี่ยวกับความรู้สึกแย่ๆของพวกเขาคุณไม่สามารถวิ่งได้คุณเชื่องช้าแต่ต่อหน้าสื่อบุคลิกของเขาจะเปลี่ยนไป โคซึ่งเคยสวมปลอกแขนกัปตันทีม แอล เอ Galaxy ยังเปิดเผยเพิ่มเติมว่าเขาเคยเผชิญหน้ากับอิบราฮิโมวิชครั้งหนึ่งด้วย เขาพยายามทำครั้งหนึ่งเขายกมือของเขาขึ้นมาในอากาศโคเผยและผมพูดว่าเอามือนายลงซะผมซีเรียสจริงจังมากด้วยความสัตย์จริง ผมคิดว่านายอาจจะมีประเด็นเล็กน้อยแต่อย่ายกมือนายขึ้นมา สนทนาเรื่องนอกสนามมาร์กอส อลอนโซ ในบทความพิเศษเกี่ยวกับกิจกรรมยามว่างนอกสนามของนักเตะเชลซี มาร์กอส อลอนโซได้เลือกกีฬาสามชนิดที่เขาชื่นชอบมาเล่าให้พวกเราฟัง เราทราบกันดีว่าอลอนโซเป็นสมาชิกอายุน้อยที่สุดในครอบครัวที่มาจากฟุตบอล แต่จากการได้พูดคุยกับเขาถือว่ามีความชัดเจนที่เจ้าตัวเติบโตมาจากสภาพแวดล้อมที่ชื่นชอบกีฬา โดยเขาได้ทดลองเล่นมาหลายอย่าง เมื่อถูกถามให้เล่ารายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรมยามว่างสามอย่างที่ไม่เกี่ยวข้องกับฟุตบอล อลอนโซได้เลือกปาเดลเทนนิส ขี่ม้าและกอล์ฟ เรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ ผมเคยเล่นกอล์ฟในระดับที่ดีเลยนะ สมัยเป็นเด็กเขาเล่า คุณพ่อของผมเคยเล่นอยู่นิดหน่อย และมีคนอื่นๆจากครอบครัวของคุณแม่ด้วย พ่อของผมมาจากซานดานเดอร์ เมืองเดียวกับเซวีซาเยสเตรอส ตำนานนักกอล์ฟ จริงๆ พวกเขาเป็นเพื่อนที่สนิทกันเลย บางครั้งก็ไปออกรอบด้วยกันที่ซานดันเดอร์ และผมก็เข้าโรงเรียนที่โรงเรียนเดียวกับฮาเวียร์ลูกชายของเซวีด้วย ผมเคยเจอกับเซวีด้วย มันเป็นเรื่องที่สนุกมาก มีครั้งหนึ่งที่เราไปที่บ้านของเขาหลังโรงเรียนเลิก และเขาก็มีสนามกอล์ฟเล็กๆอยู่ในสวน ผมจำได้ว่าเขาให้พวกเราใช้เหล็กเจ็ดตีอย่างเดียว ตอนพัตต์ก็ให้พัตต์ด้วยเหล็กเจ็ด เขาบอกว่าเขาเคยทำแบบนั้น เพราะมันเป็นเรื่องดีที่จะช่วยให้พวกเราชิน นั่นคือหนึ่งในวันที่ดีที่สุดในชีวิตของผมเลย ต้องตัดสินใจ แต่สุดท้ายแล้วผมไม่สามารถเล่นได้ทั้งฟุตบอลและกอล์ฟ ผมมีเวลาไม่พอ มีจุดหนึ่งที่ผมต้องเลือกระหว่างเรียนตีกอล์ฟต่อไปหรือฝึกฝนฟุตบอล แม่ของผมถึงกับหัวเราะตอนที่ผมเล่าให้เธอฟังเรื่องนี้ เพราะว่าผมยังอายุน้อยมาก แต่ผมบอกกับเธอว่า แม่ครับฟังนะ ฟุตบอลคือชีวิตของผม ผมลองไปซ้อมกับมาดริดอยู่หลายสัปดาห์ แต่ตารางมันแน่นเกินไป กับฟุตบอลก็เหมือนกัน ผมเคยเป็นคนที่ไดฟ์กอล์ฟได้เก่งเลยนะ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีจังหวะตีสวยๆเลย เอาจริงๆการเลือกระหว่างกอล์ฟและฟุตบอล เป็นสิ่งที่ผมไม่ต้องคิดเลย ผมเล่นฟุตบอลด้วยความจริงจัง และตอนนี้แค่ตีกอล์ฟเพื่อความสนุกกับเพื่อนๆเวลาไปพักร้อน ผมกำลังเล่นกอล์ฟตอนที่รู้ว่าได้เซ็นสัญญากับเรอัลมาดริดตอนอายุ สิบสอง ปี ผมจำได้ว่าพวกเขาโทรไปที่บ้าน แล้วก็ขอให้ผมไปทดสอบฝีเท้า เราเล่นอยู่ สองถึงสาม นัดก่อนที่จะไปพักร้อนช่วงซัมเมอร์ ระหว่างซัมเมอร์นั้นพวกเขาโทรหาผมอีกครั้ง แต่ตอนนั้นผมกำลังออกรอบอยู่ ดังนั้นคุณพ่อของผมที่เป็นแฟนบอลบาร์ซ่ากับแอตเลติโกก็เลยเป็นคนรับสาย คุณแม่ต้องเป็นคนบอกผมว่าพวกเขาต้องการตัวผม เพราะคุณพ่อไม่พูดอะไรเลยด้วยซ้ำ วันแข่งม้า การแข่งม้าก็อยู่ในครอบครัวผมมาสักพัก พี่สาวและพี่ชายของคุณพ่อเคยขี่ม้ากันสมัยที่ยังเด็กๆ หลังจากนั้นคุณลุงของผมกลายเป็นคนสอน ผมชอบติดตามม้าของเขาอยู่ตลอดเลย ผมมีเพื่อนอยู่ สองถึงสาม คนที่ขี่ม้าในสเปนและอังกฤษ มันเป็นเรื่องวิเศษนะที่ได้ติดตามเส้นทางของพวกเขา และได้เห็นพวกเขาคว้าแชมป์ เหมือนกับที่พวกเขาติดตามการเล่นฟุตบอลของผมนะ เราคอยให้กำลังใจกันและกัน ผมเคยไปที่สนามมาดริดและซานเซบาสเตียนในประเทศสเปน ส่วนที่อังกฤษก็มีนิวมาร์เก็ต แล้วผมก็ไปที่เซนต์ดาวด้วย ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับสนามซ้อมของเรา ที่สเปนการแข่งขันม้ามันไม่ใช่กีฬาหลัก แต่ก็มีคนติดตามอยู่ สำหรับผมการที่คนในครอบครัวมีส่วนร่วม มันจึงเป็นเรื่องง่ายขึ้นที่จะติดตามแล้วก็ไปรับชม พร้อมอัปเดตข่าวสารอยู่ตลอด แต่สมัยเด็กๆผมไม่เคยขี่หรอกนะ ผมเน้นกีฬาเกี่ยวกับลูกบอล ไม่แน่ผมอาจจะลองขี่ดูพอแขวนสตั๊ดแล้ว ตีพาเดลสนุกสนาน มีนักเตะบางคนเริ่มเล่นกันแล้วด้วย พาเดลเทนนิสเริ่มกลายเป็นกีฬาที่มีชื่อเสียงระดับโลก แต่เราเล่นกันที่สเปนมานานแล้ว ผมจำได้ว่าเคยเล่นกับเพื่อนๆสมัยหนุ่มๆในช่วงปิดฤดูกาล ความแตกต่างหลักๆระหว่างพาเดลและเทนนิสก็คือกำแพงครับ กับพาเดลคุณมีโอกาสหวดก่อน แล้วถ้าพลาดก็มีโอกาสอีกครั้ง ตอนมันกระดิ่งกำแพง มันทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ต้องใช้ร่างกายมากขึ้น ในความคิดเห็นของผมนะ มันสนุกกว่าการเล่นเทนนิส มันเป็นวิธีที่พิเศษในการใช้เวลากับเพื่อนๆ ได้แข่งขันกีฬาที่ไม่เกี่ยวกับฟุตบอล แล้วก็ช่วยรักษาสภาพความฟิตได้ด้วย ที่สเปนมีคอร์ตให้ตีเยอะเลย ไม่เหมือนกับในอังกฤษ แต่ที่นี่เริ่มมีสนามโผล่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะ แล้วเราก็จะตั้งกลุ่มกันที่เชลซีด้วย นักเตะสเปนคนอื่นๆเล่นกีฬานี้ แล้วก็มีพวกนักเตะเยอรมันที่เริ่มหันมาเล่นกัน มีโค้ชฟิตเนสคนหนึ่งเป็นแฟนตัวยงเลย และเปเตอร์เช็คก็ชอบเล่นด้วยครับ มันเป็นสิ่งที่สนุกในการหลบออกจากฟุตบอล แล้วก็เป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมสำหรับบรรยากาศภายในห้องแต่งตัว ประมวลภาพแข้งบางส่วนที่เสร็จสิ้นภารกิจทีมชาติรีเทิร์นคอบแฮม นักเตะบางส่วนที่เพิ่งเสร็จจากภารกิจรับใช้ทีมชาติกลับมาลงซ้อมที่คอบแฮมเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ซึ่งการทำงานหนักของเหล่าแข้งสิงห์บลูยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ศึกพรีเมียร์ลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในสุดสัปดาห์นี้ โรเมลู ลูกากู มาเตโอ โควาซิช อันเดรียส คริสเตนเซ่น ริสเจมส์ รวมถึงเอดูอาร์เมนดี้ ต่างก็คัมแบ็กซ้อมภายในศูนย์ฝึกที่เซอร์รี่ หลังเสร็จสิ้นภารกิจลงเล่นในเกมทีมชาติ ในรายของลูกากูการลงซ้อมวันนี้เป็นไปในทิศทางที่ดี หลังจากที่เจ้าตัวออกมายอมรับหลังเกมที่เบลเยียมถล่มสหรัฐเช็กว่าตนเผชิญปัญหาแถวต้นขาเล็กน้อย ขณะที่ดาวยิงเบอร์เก้าไม่มีการบาดเจ็บใดๆเพิ่มเติม และมีลุ้นลงล่าตะข่ายที่แอสตันวิลล่าในวันเสาร์นี้ นอกจากนี้แล้วเหล่านักเตะที่ลงเล่นให้ทีมชาติมา มีโอกาสได้ลงซ้อมร่วมกับซาอุล ญีเกส กองกลางป้ายแดงเรียบร้อย หลังจากที่แข้งสเปนิชย้ายมาเชลซีในวันสุดท้ายของตลาดนักเตะด้วยสัญญายืมตัว ยืนยันขุมกำลังเชลซีชุดสู้ศึกพรีเมียร์ลีก หลังจากตลาดนักเตะปิดตัวลงอย่างเป็นทางการขุมกำลังเชลซีในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ได้ถูกส่งมอบแล้ว แต่ละสโมสรสามารถลงทะเบียนผู้เล่นชุดใหญ่ที่มีอายุเกิน ยี่สิบเอ็ด ปีได้ ยี่สิบห้า คน โดยต้องประกอบด้วยนักเตะโฮมโกรนอย่างน้อย แปด รายด้วยกัน สำหรับนักเตะโฮมโกรนถูกกำหนดจากพรีเมียร์ลีกว่าเป็นผู้เล่นสัญชาติใดก็ได้ที่อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีหรือมากกว่าในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสอง และใช้เวลา สาม ปีระหว่างช่วงอายุ สิบหก จนถึง ยี่สิบเอ็ด ปี กับสโมสรในลีกอังกฤษ โค้ชสามารถเสริมขุมกำลังด้วยนักเตะอายุไม่เกิน ยี่สิบเอ็ด ปีจำนวนเท่าไหร่ก็ได้ และไม่ต้องคำนึงว่าพวกเขาจะเกิดในประเทศไหน สำหรับฤดูกาลนี้พวกเขาคือนักเตะที่เกิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพัน เป็นต้นไป ขุมกำลังเชลซีในพรีเมียร์ลีกมีดังนี้ หนึ่ง เกปา อาริซาบาลากา สอง อันโตนิโอ รูดิเกอร์ สาม มาร์กอส อลอนโซ่ สี่ อันเดรียส คริสเตนเซ่น โฮมโกรน ห้า จอร์จินโญ่ หก เทียโก ซินวา เจ็ด เอ็นโกโล กองเต้ แปด มัตเตโอ โควาซิช เก้า โรเมลู ลูกากู โฮมโกรน สิบ คริสเตียน พูลิซิช สิบเอ็ด ติโม แวร์เนอร์ สิบสอง รูเบน ลอฟตัสชีก โฮมโกรน สิบสาม มาคัส เบติโนลี โฮมโกรน สิบสี่ เทฟโว ชโลบา โฮมโกรน สิบหก เอดูอาร์ เมนดี้ สิบเจ็ด ซาอุล อีเกส สิบแปด ลอส บาร์คลีย์ โฮมโกรน สิบเก้า เมสัน เมาส์ โฮมโกรน ยี่สิบ คัลลัม ฮัดสัน-โอดอย ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี ยี่สิบเอ็ด เบน ชิเวล โฮมโกรน ยี่สิบสอง ฮาคิม ซีเยก ยี่สิบสี่ ริช เจมส์ โฮมโกรน ยี่สิบแปด เซซ่า อัสปริกตา ยี่สิบเก้า ไคฮาแวส สามสิบเอ็ด มาลองซา สามสิบสอง ลูอิส เบเกอร์ โฮมโกรน สามสิบหก ลูคัส เบิร์กสตอม ต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ